สวัสดีจ้า สาว WANNA พาเลาะทงกะสิ พามาเบิ่งแมงตับเต่าเด้อค่ะ แมงตับเต่าที่เลี้ยงไว้ก็เป็นตัวน้อยๆก็สิเอาอาหารอาหารเขียดนี่ล่ะให้กินก่อน เอาอาหารเขียดให้กินก่อน เพราะว่าปลาน้อยบ่ทันได้ไปสอนมาให้ แมงตับเต่ากินค่ะมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่ง นี่ค่ะ ลูกแมงตับเต่าค่ะ นี่ค่ะ ที่เลี้ยงไว้ ก็กำลังสิโตค่ะ หลายอยู่เด้ค่ะ เลี้ยงง่ายก็คือแมงตับเต่าค่ะ น้ำก็บ่ค่อยได้เปลี่ยนเป็นอาทิตย์ จั่งสิเปลี่ยนให้เขาเที่ยหนึ่งค่ะ บ่แม่นน้อยๆเด้อค่ะไต่กันยุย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 อยู่ค่ะ กำลังสิใหญ่แล้วค่ะ มึงตัวนี้ ตายหรือว่าเขาบ่ตาย เอ้านึกว่าตาย นี่ค่ะ หลายค่ะบ่แม่นน้อยๆ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เนาะค่ะ คลิปต่อไป จั่งสิ ให้พี่น้องเบิ่งใหม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ